โอเคครับ สวัสดีครับน้าตู่แบ็คฟ็อกมาเจอกันอีกแล้วครับ ไอเทมใหม่ ไอเทมเด็ด เป็นปืนยิงปลารุ่น P1 P1 นี้เหมาะสมกับนักยิงปลาได้ไง อันดับแรกเลย เป็นงานมินิที่พกแบบง่ายๆนะครับ สั้นๆ P1 แบบยกยิง นะครับ สามารถยิงได้เลย พร้อมลูกดอกอย่างดี เงี่ยงพับให้พร้อมเนี่ยนะ กลางพร้อมเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ กลางพร้อมนะครับ และอีกตัวหนึ่งเป็น P1 แบบท้ายพับได้นะครับ นี่นะครับ ท้ายพับได้เปิดได้ นะครับ พร้อม ยิง ตัวนี้เป็นโลหะนะครับรางเป็นโลหะนะครับนะระบบด้ามจับเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผลงาน P1 นี้เป็นยังไง ติดตามชมครับ นี่คือลูกดอกของ P1 นะครับผม ด้ามจะเป็นพลาสติกนะครับ หัวก็จะเป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับ คลายแล้วหมุนได้นะครับ หมุนไปสองชิ้นได้เลย เอาปลาออกนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือเราสายนะครับ เอาสายมัดท้ายนะครับ ใส่สายแล้วก็มัด เรามัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สายเนี่ยจะเข้าไปในรูร่องได้เลยนะครับ เราเราสายเข้าไปในรูร่องได้เลย แล้วกดปุ๊บล็อกทันที ตัวนี้เป็นระบบ safe นะครับ ถ้าเราดันมาด้านหลังนะครับ มันจะ safe ให้เราทันที เราก็หมุน นะครับ หมุนตัวนี้นะครับ นะครับนี่กระบอกสายปืนยิงปลาพร้อมละ ตัวนี้ตัวแรกจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราติดตามชมนะครับไป โดนแล้วครับ เป็นเป็นเงี้ยงพับได้นะ นะยิงหมิ่นมากเลยนะครับ โอเคนะครับ นะฝากด้วยนะครับผลงานในส่วนของ ยกยิง P1 โอเคครับ เดี๋ยวจะมาลองตัวที่แบบพับได้นะครับ ตัวนี้ปรับระดับได้นะครับ นี่นะครับนะ นะครับ สามารถปรับระดับความยาวความสั้นได้ของเรา เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ยิงแบบทะลุตัวปลาเลยครับ นี่นะยิงแบบทะลุตัวปลาเลยเลย นะความแรงของเขานะครับ เวลาการเอาออกนะครับ ออกไม่ยากนะครับ เราหมุนตรงนี้นะครับ ขนาดตัวน้อยๆอย่างเงี้ยความแม่นความคมชัดเจนนะครับ โอเคนะครับ ก็ออกออกง่ายๆนะครับ ออกไม่ยาก P1 พร้อม จะเต็มครับ เน้นๆแถมยางทั้งหมดนะครับแปดเส้นเลยนะครับ สาย พี อี พร้อมลูกดอกอย่างดีนะครับ P1 เป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆ รับรองมันครับ